ช่วงพบหมอพญาไท ท้องอืดเป็นอาการที่รู้สึกว่ามีลมในท้องมาก ซึ่งจะทำให้อึดอัดแน่นท้อง และหากเป็นมากๆ ก็อาจมีอาการปวดท้องเป็นพักๆด้วยค่ะ แต่ถ้าอาการท้องอืดนี้เกิดขึ้นอย่างเรื้อรัง และมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วย ก็อย่านิ่งนอนใจนะคะ เพราะนี่อาจเป็นอาการบ่งชี้ของโรคอื่นๆที่แอบแฝงอยู่ได้ค่ะ
อาการท้องอืดเรื้อรังอาจจะเป็นอาการนำร่องของโรคบางโรคที่รุนแรงหรือร้ายแรง เช่น อาการของมะเร็งในช่องท้อง มะเร็งของกระเพาะอาหาร หรือแม้แต่เป็นโรคที่ไม่ได้เรื้อรัง เช่น นิ่วในถุงน้ำดี หรือแม้แต่เป็นแผลในกระเพาะอาหาร การใช้เครื่องมือในการตรวจ สามารถจะระบุไปในระบบต่างๆของทางเดินอาหารได้ การส่องกล้องดูในกระเพาะอาหารก็สามารถจะดูว่าหลอดอาหาร หูรูดหลอดอาหาร กระเพาะอาหารหรือลำไส้เล็กมีความผิดปกติอย่างใด การส่องกล้องไปดูทางลำไส้ใหญ่ก็จะพบว่าหูรูดทวารลำไส้ใหญ่ส่วนกลางส่วนต้นส่วนปลายเป็นอย่างไร ในกรณีที่โรคที่รักษาได้ก็จะเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมไม่ให้มีโรคร้ายแรงต่อไปครับ
สนับสนุนโดย เครือโรงพยาบาลพญาไท